Three ไป
อ่ะ อ่ะ อันเนี้ย เขาเรียกว่าฝาไฮดรอลิก
ค่ะ
ฝาไฮดรอลิกนะครับ นี่คือกลไก การทำงานของชุดไฮดรอลิก เวลาทำงานน่ะน้ำมันน่ะ มันจะวิทย์ขึ้นมาหาวาล์วตัวเนี้ย
ค่ะ
เพื่อที่ให้ชุดลูกสูบเนี่ยมันทำงานเนี่ยครับ ไปดันชุดระบบกระบอกสูบทำให้แขน ขึ้นทำให้น้ำมันเห็นไหมครับ เนี่ยวาล์วตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวดันน้ำมันให้มาท่อนี้สองท่อเนี้ย
ค่ะ
พอสองท่อเนี้ย มันจะเป็นท่อที่ไปในชุดของอุปกรณ์พ่วงก็คือชุดดันดิน นะครับ ถ้าตัวนี้มันเสีย หรือมันมีปัญหา ชุดดันดินตัวเนี้ยมันก็จะมีปัญหาด้วยนะครับ จริงๆการตรวจเช็คง่ายๆที่เราจะรู้เลยว่าตัวนี้มันเสีย หนึ่งยกไม่ขึ้น สองมีอาการกระตุก อ่ะฮะ หลักๆเลยที่มันจะเสีย
หางกระตุกเหรอคะ
ใช่หางมันจะกระตุกนะครับ
โอเค
แต่ถ้า ยกขึ้นแล้วมันตก มันก็มีส่วนที่จะเป็นตัวนี้ แต่เราต้องดูในชุดของลูกสูบข้างในนี้ด้วยว่ามันมีการเสียหายไหม ข้างในเนี่ยมันจะมีลูกสูบอีก
อ๋อค่ะ
นะครับ ให้ให้เราตรวจเช็คตรงนี้เบื้องต้นก่อน ถ้าเกิดข้างในลูกสูบเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรถึงจะมาถอดตัวนี้ดู ให้ที่สำคัญวาล์ว มันมีเลขเห็นไหมครับ
ค่ะ
นะครับ เราสังเกตได้ว่าแต่ละคันของเราเนี่ย มันเลขอะไรใช่
Number อะไร จดไว้
วาล์วตัวเนี้ย ใช่ครับ เวลาจะตรวจเช็คแต่ตัวเนี้ย ผมไม่เคยซ่อมนะครับ เพราะมันไม่มีอะไร แต่ไม่รู้ว่า พี่ๆน้องๆหรือ เอฟ ซี ช่างคนไหน เคยซ่อมมั่ง ถ้ามีอะไรยังไงก็แนะนำผมด้วย เพราะ ที่เช็คกับบริษัทมันไม่มีอะไร
อืม
แต่ถ้ามันมีอะไรหรือใครมีทำไว้อะ ก็บอกบอกกล่าวกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันแพง
ก็คือต้องซื้อใหม่อย่างเดียว
ใช่ มันต้องยกลูกอย่างเดียว บริษัทมันไม่มีขาย
จ้ะ
ไม่มีอะไรขาย แต่ถ้าใครผลิตหรือทำขายอะครับ ก็ทักๆกันมาแล้วกัน เผื่อเวลาลูกค้ามีปัญหาจะได้ช่วยๆกันในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ได้ค่ะ
ครับ